เจ้าของรายการเข้ามาที่
ใช่ค่ะเดี๋ยว
เชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยค่ะ
มิ้นรอนอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
ท่านเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ที่ประกวด
Maya TV Awards 2025 ร่วมโหวตร่วมเชียร์ ดาราศิลปินตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม ถึงวันที่ 30 กันยายน 2568
อันนั้นมีจากระยะเข้าเรื่องถึงประเด็นดราม่างานกีฬาสีใช่ไหมคืองานกีฬาสีใช่ไหมเออที่มีเก๋ไก๋โดนดึงลงไป
น้ำฟ้า
ใช่น้ำฟ้า เราเห็นดราม่าเนาะ
เห็น
ตอนนั้นเหตุการณ์เป็นไงเราได้เห็นไหมเหตุการณ์เป็นไง
คือตอนนั้นอ่ะมิ้นก็อยู่ในสนามแล้วก็คือจังหวะที่หันไปดูใช่จังหวะที่หันไปดูก็คือเหมือนพี่เกดไปนอนลงพื้นแล้ว แล้วก็จริงๆมินได้มีการกลับไปดูวิดีโอเหมือนกันทั้งของน้ำฟ้าแล้วก็ของมิ้นจริงๆในวันนั้นอ่ะก็มีช็อตที่มิ้นทำพี่เกดล้มเหมือนกัน ใช่แล้วแบบหนูก็เพิ่งเห็นเราก็ไม่รู้สึกตัวอะไรเงี้ยแล้วพอเห็นก็คือก็ได้ทักไปหา ก็ได้คุยกับพี่เกดเหมือนกันแล้วก็คุยเรื่องน้ำฟ้าด้วยทักไปหาพี่เกดแล้วก็น้ำฟ้าเหมือนกันทั้งคู่คือแบบ ก็ได้เห็นดราม่าเหมือนกันแต่ทั้งคู่คือแบบไม่ได้คิดอะไรเลย พี่เกดก็เข้าใจแล้วก็ทางน้องก็ได้เคลียร์เหมือนกัน
อย่างน้ำฟ้าเขาเครียดไหมเพราะแบบว่าคนก็มาถล่มเยอะเหมือนกัน
เครียดค่ะคือ วันนั้น มิ้น หลังจากที่พักเบรกแรกแล้วก็ไปเบรกสองก็คือได้เข้าห้องน้ำแล้วก็ <laughs> ได้เข้าห้องน้ำทั้งกับน้ำฟ้าแล้วก็พี่เก๋แล้วก็น้องก็ได้ขอโทษอีกคือขอโทษตลอดแล้วน้องรู้สึกผิดมากแล้วจนแบบร้องไห้อะ เรามิ้นก็สงสารแต่ว่าพี่เก๋ก็ บอกว่าแบบ ถ้ามันมีแบบปัญหาอะไรก็ทักพี่ได้เดี๋ยวพี่แบบช่วยคุยให้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็น่ารักทั้งคู่
อย่างเหตุการณ์ตอนนั้นเขาได้บอกไหมบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจทำหรือมันเป็นอารมณ์ การเล่นที่จะต้องแบบ
เขาบอกว่าคือเขาอะน้องคือด้วยมิ้นเคยไปเล่นกีฬากับน้องแล้วก็น้องเป็นคนที่แรงเยอะน้องเป็นนักกีฬาวอลเลย์ด้วยเล่นแบดด้วยอะไรเงี้ยแล้วจังหวะนั้นอะ คือน้องไม่รู้สึกตัวจริงๆแล้วก็พี่เก๋ตัวเล็กแล้วก็แบบตัวเบาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนทุกคนอาจจะเห็นว่าเหมือน น้องไม่สนใจแต่จริงๆแล้วคือน้องไม่รู้สึกตัวขนาดมิ้นยังไม่รู้สึกตัวเลย
เพราะเราโฟกัสกับลูกฟุตบอลลูกแชร์บอลใช่ไหม
ใช่ค่ะมิ้นก็ตกใจมันมีจังหวะที่เหมือน มิ้นวิ่งไปแล้วพี่เก๋ล้มอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้
อย่างตัวพี่เก๋ไก๋เขามีรอย ฟกช้ำอะไรในร่างกายไหมที่เราแบบ
ยังไม่ได้คุยค่ะแต่พี่เก๋บอกว่า เหมือนเขาโอเคแบบไม่ได้เป็นอะไร
อย่างส่วนตัวเราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นด้วยเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่แต่ว่าด้วยจริงๆกีฬาทุกกีฬามันจะมีโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุอยู่แล้วด้วยความที่มิ้นเป็นนักกีฬามิ้นแข่งกีฬาก็เจ็บเหมือนกัน ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอด
แต่ก็มีชาวเน็ตบางคนก็มองว่าเนี่ยมันเป็นกีฬาจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ได้เข้าไปอ่านบ้างไหมอะไรเงี้ย
ได้เห็นบ้างแล้วคือตอนแรกอะสิ่งที่สำคัญคือหนูอะ สงสาร น้องน้ำฟ้าแล้วก็เป็นห่วงน้องมากเพราะว่าก็เป็นน้องรักอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้โทรไปคุยว่าแบบโอเคน้องเป็นไง
อ่า
จิตใจเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยน้องก็ได้บอกแบบคือได้คุยกับพี่เกดแล้วแล้วก็ ตอนนี้คือแบบพยายามแบบเดินหน้าต่อเพราะว่าน้องไม่ได้ตั้งใจ
สภาพจิตใจตอนนี้คือน้องก็คือดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ฝากบอกอะไรกับชาวเน็ตที่ยังแบบว่า ยังมีดราม่าอะไรเรื่องนี้อยู่
ก็จริงๆอยากให้เห็นใจค่ะเพราะว่าจริงๆทุกคนคือเหมือนเป็นพี่น้องกันเราเล่นกันแบบ คือ เราพยายามแบบ entertain แล้วก็เล่นแบบแต่ละสีให้แบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆทุกคนไม่มีใครแบบอยากให้เกิดดราม่าอยากให้เห็นใจแล้วก็ช่วยแบบให้กำลังใจน้องแล้วก็พี่เกดด้วยทั้งคู่เลย
พูดถึงงานกีฬาสีสนุกไหม <laughs> ทั้งหมดภาพรวม
สนุกค่ะแล้วก็คือ มิ้นท์อะเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว
อ่า
อ่า
แต่ไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้
<laughs> ใช้แรงไปเยอะใช่ไหม
ใช้แรงเยอะมากแล้วก็ทุกคน
เราได้
energy แบบเต็มมาก
เราชนะกีฬาอะไรบ้าง มี
กีฬาอะไร
มีหลายคนว่าพี่มิ้นเป็นพี่คนสวย
ได้แข่งถือว่าได้แข่ง
อ๋อขอบคุณค่ะ
เออแต่
เออหนูแข่งกีฬาอะไรไปบ้าง
แบ
<laughs> เราเล่นทุกอย่างเหรอ
ด ลูก
แบดมินตัน
มีแบดเออ
แบบดีพี่ดูอยู่
ชนะด้วยหรือเปล่า
ใช่
ก็
<laughs> เราเป็นนักกีฬานะเราต้องมั่นใจ
ใช่ ก็เกรงใจคือแบบเออหนูเล่นแบดกับพี่เอนจอยพี่เขาก็แบบตีแบบแรงมากใจสู้ทุกคนเลยค่ะ
<laughs> อ่า เออเออ เออกลายว่าสปิริตนักกีฬาออกมา
จริงแล้วอย่างพี่เอนจอย
คือหวังชนะอย่างเดียววันนั้น
คือมิ้นอะเจ็บใจจอยใจจอยกับทุก
อ่า
เราตอนจะ
คน
อืม
มีตำนานว่ามินไม่รัน เกิด
โอ๊ย เห็นนะคะ
มันยังไง มัน อ่ะเราอยากพูดอะไรกับตำนานนี้คะ
คือ มันเป็นความรู้สึกที่ว่า วิ่งก็ไม่น่าจะทันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยโอเคปล่อยให้ทุกคนแบบเต็มที่เลย
อ่ะ เออเออเออก็คือเราใครทำได้ทำไปเราให้คนอื่นทำ
ให้คนอื่นเราทำน้อง
ประมาณนั้น <laughs> เรามีตัวแทนคือจริงๆวันที่ซ้อมอ่ะหนูได้คุยกับพี่พายแล้วก็พี่อุ้มว่า เดี๋ยวพอเขาเปิดเพลงปิดเพลงปุ๊บ
อ่ะ
เราวิ่งเข้าไปที่นั่งที่พักของแต่ละสีเลยคือไม่ใช่เก้าอี้นะคะแต่เป็นที่พัก
อ่ะ อ่ะ ที่พักเลย
ใช่สรุปวันนั้น พี่อุ้มเป็นคนเดียวที่อยู่จนถึงรอบสุดท้าย
โอ
โอ้
ก็เลยโอเคให้พี่อุ้มเป็นตัวแทนไป
อ่า
เดี๋ยวเราจะนั่งพักเองอะไรอย่างเงี้ย
งานวันนั้นใครแบบสร้าง moment หวานที่สุดค่ะใน
จริงๆหวานทุกคู่
<laughs>
<laughs> หวานได้ทุกคู่เลยค่ะน่ารักมาก
เออ เราแต่ได้แต่นั่งฮบใช่ไหมนั่งฮบ
ใช่ แต่จริงๆต้องแบบงานนี้ก็คือทำให้แบบผู้หญิงเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นแล้วก็ได้สนิทกันมากขึ้นด้วยเพราะว่า
<laughs> เออ
จังหวะช่วงงานช่องที่แบบจะได้เจอกันอย่างเงี้ยนานๆมากๆจะได้เจอที
อืม
อ๋อเราได้เห็นคลิปไหมคะตำนานลิฟต์แท่งเดี ยววนทั้งแก๊ง
เห็นค่ะ
เราได้ร่วมกัน
เราได้ร่วมลิฟต์กัน
ร่วมค่ะ เพราะว่ามันไม่มีจังหวะที่เราแบบไปซับหน้าเลย เราเล่นกีฬาไปแต่ละคนก็คือลิปหายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
และนั่นคือของใครอะลิฟต์อันนั้น
เหมือนจะของพี่หลิง
หนึ่งแท่ง
เพราะพี่หลิงทาคนแรกไงพี่หลิงทาคนแรกแล้วก็วน
ใช่พี่หลิงเริ่มแล้วหลังจากนั้นพี่หลิงก็ถามว่าใครอยากเติมไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสาวๆอะต้องสวยกันทั้งหมดก็
ใช่ค่ะ
สีฟ้าก็เป็น
ทาลิปออกกีฬาใช่
โอเค
ขออนุญาตแนะนำ